สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map prospecting วันนี้ผมจะพามาดูอีเวนต์ Halloween นะครับ ว่ามีอะไรบ้างของใหม่มีอะไรบ้างมีอะไรขายบ้างนะครับ แล้วก็วิธีหา candy นะครับ ประตูอีเวนต์เนี่ยมันจะอยู่นี่นะครับ ข้างหน้าเมืองแรกนะครับ กับระหว่างเมืองแรกกับเมืองสองครับ เราก็เข้าประตูไปเลยครับ พอเข้ามาถึงข้างในเนี่ยมันก็จะมี quest มีอะไรให้รับนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหม้อ เดี๋ยวผมจะมาบอกที่หลังนะครับ อันนี้คือวิธีหา candy นะครับ ของใหม่ก็จะมีนี่ครับ Ghost Gummy นะครับ แล้วก็ candy corn นะครับ candy corn เนี่ยถ้าเรากินเนี่ยมันก็จะบวกนี่นะครับ luck คูณ 0.5 นะครับ 10 นาที ส่วน Ghost Gummy ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็น strength นะครับ 10 นาทีเหมือนกัน แล้วก็จะมีนี่ครับโทเทมใหม่ โทเทมใหม่เนี่ยมันจะบวกขุดไวนะครับ แล้วก็ cap เหมือนโทเทมปกติเลยครับ แต่ว่าจะเป็นไอ้พวก dig speed นะครับ dig speed กับ cap เรานะครับโทเทมใหม่ ตรงนี้ก็จะมีพวกนี่ครับ Infernal Idol ขายนะครับ Rain Stone นะครับ Solar Max ก็ Snow นี่นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นที่เสกอีเวนต์นะครับ แบบเราไม่ต้องรอเซิร์ฟเวอร์เราซื้อกดได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันมีวิธีหาอีกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบูปินนะครับ มีของประดับใหม่เนี่ยมี3อย่างนะครับบูปินก็ตรงนี้เลยครับเนี่ย300 candy 550แล้วก็800นะครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นกระทะกับที่ขุดนะครับ นี่ครับกระทะใหม่ pumpkin นี่นะครับ stat ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ดีดีเลยแหละ 1,000 candy นะครับ แพงนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้ที่ขุดครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ toughness 7ไอ้ toughness 7นี้ก็ขุดได้ทุกที่ของตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็แร่ในนี้นะครับ มันจะมีนี่ครับ ของใหม่ก็จะเป็นอันนี้นะครับ Rock Candy Bone นี่ครับ Lost Soul แล้วก็ Pumpkin Soul นี่ครับ exotic อันใหม่ในนี้นะครับ อันนี้ขุดได้เฉพาะในนี้นะ ที่ผมในพวกเนี้ย ก็ขุดตรงนี้เลยครับ แถวเนี้ยได้หมดเลยนะครับ บริเวณนี้ ขายก็ตัวนี้ได้เหมือนกันครับ ส่วนวิธีหา candy หายังไง นี่ครับ มันจะมีหม้ออยู่ข้างหน้านี้นะครับ เวลาเรา warp เข้ามาถึงมันจะมีหม้อให้ต้มพวกหินนะครับ พวกแร่ นี่ครับ มันจะบอกอยู่นะครับว่าให้ใส่เนี่ยเอ spooky หรือ ghostly เข้าไปนะครับ วิธีหาก็คือให้เราหาขุดแร่จากที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องในนี้นะครับ จากที่ไหนก็ได้ มันจะมีโอกาสออก mod พวกนี้นะครับ spooky ghostly นี่นะครับ ให้เรามาใส่ในหม้อเนี่ย10อันนะครับ มันจะ cooldown ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ให้เรามาเก็บเนี่ยเดี๋ยวผมลองเก็บให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะสุ่มของออกมานะครับ ที่ผมบอกว่าไม่ต้องซื้อไอ้พวกเนี้ย candy corn ghost gummy หรือว่าเนี่ยโทเทมใหม่หรืออะไรก็ตามนี่ครับ ตรงเนี้ยที่มันขายยกเว้นบูปินกับพวกกระทะนะครับ อันนั้นต้องซื้อนะครับ แต่พวกเสกอีเวนต์นี่ไม่ต้องซื้อเพราะว่า เนี่ยครับ เวลาเรามาใส่ candy แล้วก็ไอใส่แร่พวกนี้ครับ แล้วเรามาคนหม้อเนี่ยครับ ทุกครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันจะมีโอกาสสุ่มได้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ไอ้พวกนี้เรา ถ้าของเรายังซื้อไม่ครบเนี่ยไอ้พวกบูปินกับกระทะเรายังซื้อไม่ครบไอ้พวกนี้ยังไม่ต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาจากในนี้เอานะครับ แล้ววิธีหาให้ได้เยอะๆก็คือ นี่ครับ ให้แนะนำให้ใส่เป็น Spooky นะครับ mod Spooky ระดับ Legendary ขึ้นไปยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ Legendary นี่ครับ10อันให้ ถ้า Legendary ขึ้นไปทั้ง10อันได้เลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะนะครับไอ้ Quality ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ 240% ถ้าเป็น Legendary ขึ้นไป ถ้าเป็น Spooky นะครับ แต่ถ้าเราใส่เป็น Ghostly อ่ะ มันจะน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ Quality มันจะน้อยนะครับ แต่ว่า Ghostly เนี่ยมันจะหาง่ายนะครับ ส่วน Spooky อ่ะ วิธีการหา Spooky เนี่ยคือมันจะมีอีเวนต์นะครับ มาทุกๆชั่วโมง ชื่อว่าไอ้ Hollow Eve มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ทุกๆทุกๆชั่วโมงนะครับ ทุกๆชั่วโมง บ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3นะครับ อีเวนต์มันจะอยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับ พออีเวนต์มันมาก็ให้เรามาขุด ขุดที่ไหนก็ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ครับ ทุกที่ถ้าอีเวนต์มันมานะครับ มันจะมีโอกาสออก ไอ้ mod Spooky นี้นะครับ ก็เราก็เก็บ Spooky ไว้กับ Ghostly แต่ทางที่ดีให้เป็น Spooky จะได้เยอะกว่านะครับนี่ครับ ถ้าเป็น Spooky มันจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดนะ แล้วก็ให้พยายามให้มันเป็นในระดับ Legendary ขึ้นไปนะครับ พวกถ้าต่ำกว่า Legendary เนี่ยไอ้ Quality มันก็จะน้อยลงครับ ส่วนน้ำหนักไม่เหมือนจะไม่เกี่ยวนะครับ ที่ผมลองน้ำหนักเท่าไหร่มันก็ได้เท่านี้นะครับ ถ้า Legendary 10 อันมันจะได้ Quality แค่ 240 นะครับ แต่ถ้าเป็น Mythic มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเป็น Mythic แล้วก็วิธีหา candy อีกวิธีนึงนะครับ ตอนเราทำ quest ไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้นี่มานะครับ หน้ากาก วิธีหาอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่หน้ากากนี่ครับ แล้วก็ให้เราไปหลอกพวก NPC นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ทั้ง map อย่างนี้ครับ มันจะได้ candy มา ให้เราไปล้อหลอกพวก NPC อย่างนี้นะครับ เนี่ยบางตัวก็อาจจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากได้นะ ส่วนมากจะได้ทุกตัวนะครับ จะมีแค่บางตัวที่ไม่ได้นะครับ นี่นะ มันจะได้มา แล้วก็ ทั้ง map เนี่ยไอ ทุกพื้นที่เนี่ยนะครับ ที่มี NPC ได้เกือบหมดทุกตัวเลยนะครับ ถ้าเราขยันเดินหน่อยเราก็ไปหลอกล้อหลอกมันได้หมดนะครับ แต่ว่ามันจะได้แค่วันละ1ครั้งนะครับไอ ใส่หน้ากากแล้วก็ไปหลอกคนเนี่ย ได้แค่วันละครั้งนะครับ พอเราหลอกครบหมดแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ candy แล้วนะครับ ก็ต้องรอให้มัน cooldown ครบวันหนึ่งนะครับ พอวันหนึ่งเราก็ค่อยมาหลอกใหม่แบบนี้นะครับ วิธีหา candy จะมีแค่ 2 วิธีนี้เท่านั้นนะครับณ patch นี้นะครับ ที่หา candy ก็ประมาณนี้นะครับ ที่หาได้เยอะที่สุดก็คือ ให้เรามาค้นนี่ครับ ทุกๆครึ่งชั่วโมง พอครึ่งชั่วโมงเราก็มาใส่ใหม่ครึ่งชั่วโมงเราก็มาใส่ใหม่วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ วิธีหา Spooky ก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ทุก 1 ชั่วโมงอีเวนต์อยู่ 15 นาทีนะครับ Hallow Eve แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูของใหม่นะครับ ว่าไอ้บูปิน3อันที่เราซื้อมามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับไอ้บูปิน3อันที่เราซื้อมานะครับ บูปินของ halloween นะครับ อันนี้นะครับไอ้ Ring of Harvest นี่นะครับ stat ก็นี่ครับ luck 18 cap 30 เดินไว 1 นะครับ ก็อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ผมว่าส่วนตัวมองว่าไม่ดีนะไอ ถ้ายังซื้อพวกกระทะหรือหัวฟักทองไม่ได้เนี่ยอันนี้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ค่อยไปซื้อที่หลังตอนแต้มเราเหลือๆ ส่วนอีกอันก็จะเป็นนี่ครับ Amulet of Spirit นี่นะครับ อันนี้พอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ end game จ๋าๆนะครับ เนี่ยครับ stat 140 luck 140นะครับ Dig speed 40 Shake speed 40 size boost 30พอจะใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สร้อยแดงนี่นะครับใช้นี้ไปก่อนได้นะครับ พอได้เลยครับ อันนี้พอใช้ได้เลย ส่วนดีที่สุดนี่ครับ Pumpkin Lord อันนี้ดีเลยนะครับ ควรจะมีนะ ยิ่งถ้าเราเป็นผู้เล่น end game เนี่ยควรมีนะครับ เพราะว่าหลังๆอ่ะ luck เรามันจะล้นแล้วครับเราไม่ได้ต้องการ luck ขนาดนั้นนะหลังๆอ่ะนี่ครับขุดแรง200ครับเขย่าแรง50เยอะมากนะครับ200กับ50เนี่ย size boost 200ครับ size boost เยอะเยอะสุดๆครับ แล้วก็เดินไวนี่ผลพลอยได้นะ ผมมองว่าไม่ได้จำเป็นนะครับ เดินไวมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เดินไวแต่3อันบนนี่ครับดีมาก แต่มันใช้อันนี้ครับ Pumpkin Soul Pumpkin Soul Pumpkin Soul ก็นี่เลยครับ ในพื้นที่ใหม่ เฉพาะพื้นที่ใหม่อย่างเดียวนะครับ เฉพาะพื้นที่อีเวนต์ในประตูนี้อย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้นะครับ Pumpkin Soul ก็ไปหามาครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ Pumpkin Lord ไอ้6ดาวให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับไออีเวนต์นี้นะครับ Hollow Eve ถ้ามันมาก็ไปขุดที่ไหนก็ได้นะครับ มันจะมีโอกาสออกไอ้ Spooky เยอะขึ้นนะครับ Spooky กับ Ghostly ถ้าไม่มีอีเวนต์เนี้ยมันแทบไม่ได้นะครับ พวก Spooky ระดับ Legendary นะครับ ถ้าอีเวนต์นี้มาเราก็ไปขุดที่ไหนก็ได้นะครับ เหมือนเดิมก็นี่ครับ แล้วเราก็เก็บ Legendary ไว้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับกลับมาที่ craft ของนะครับ เดี๋ยวผมจะมา craft ไอ้ Pumpkin Lord 6ดาวให้ดู เดี๋ยวจะยกตัวอย่างไปให้ดูด้วยเลยนะครับ ว่า 6 ดาวเนี่ยมันทำยังไงนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะ นี่ครับให้เราหาของเนี่ยตามที่มันต้องการนะครับทำให้มันได้ 5 ดาวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ craft ไปเลยนะอันนึงเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่สนนะครับเปอร์เซ็นต์เท่านี้ผมก็ไม่สนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็น100%นะครับ ผมจะทำเป็น100%อยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะไปทำ6ดาวแบบ 100% แบบสูตรที่มี perfect นะครับ ที่ผมเคยสอนไปนี่ครับ อันที่2เนี่ย40 เปอร์ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ต่อไปก็ไปทำ6ดาวนะครับ นี่ครับ ใส่ที่เราจะใช้เนี่ยเหมือนกัน2อันเข้าไปนะครับ นี่ครับ มันจะบอกเนี่ยอันนี้67อันนี้40มันเนี่ยแล้วมันจะเฉลี่ยมาให้นะครับ ว่าของที่เราจะได้เนี่ย ไอ stat มันจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเรา craft นี่ครับ6ดาวเห็นไหมครับพอเราเป็นระดับสีแดงมันจะใช้1,500กดไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณที่มันเฉลี่ยมาให้ดูเมื่อกี้นะครับ 60% แล้วก็ผมจะไปทำเป็น 100% นะครับ ใช้ perfect นี่ครับ วิธีทำก็นี่ครับ ให้เราถือ นี่ครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ use a perfect เนี่ยครับ กดไปเลยครับ เห็นไหมครับ 100%แล้ว อันนี้คือที่ผมเคยยกตัวอย่างไปนะครับ วิธีทำ6ดาว 100%ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไอสูตรสำหรับถ้าเรามี perfect นะครับ จะเป็นวิธีนี้นะ ถ้าไม่มีก็ทำอย่างที่ผมเคยสอนไปนะครับ ถ้าไม่มี perfect นะ นี่ครับของ หน้าตามันก็จะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยนะครับ แต่ว่า stat มันโอเคเลยนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์ Halloween event part แรกนะครับ อันนี้ part แรกก็จะมีเท่านี้นะครับ ประมาณแค่นี้เลยนะครับ ส่วนของวันเสาร์ที่ 15 ที่จะถึงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะมี part 2เข้ามานะครับ เวลาบ้านเราน่าจะประมาณ3ทุ่มนะครับ วันเสาร์ที่ 25 เวลาประมาณ3ทุ่มนะครับ มันจะมี part 2เข้ามานะครับ เดี๋ยวถ้ามี part 2เข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันมีอะไรใหม่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ไปแล้วเจอกัน